วันนี้จะพูดเรื่องกายคตาสติ หมายถึงการพิจารณาพิจารณาสังขารร่างกาย คนเราส่วนมากจะ ไปมองตั้งแต่คนอื่นไม่มองตัวเอง นั่นแหละคำว่า เช่นโมโหโทโสนี่ก็ไปมองแต่โทษคนอื่นไม่มองโทษตัวเองพระพุทธเจ้าท่านบอกให้มองตัวเอง ให้มองตัวเองให้ทะลุปุโป่งซะก่อน เช่น เราเกิดกามราคะเนี่ยเกิดมาจากไหนเกิดมาจาก จิตใจตัวเองจิตใจตัวเองมันก็อยู่ที่ไหนมันก็อาศัยอยู่ที่ร่างกายเพราะฉะนั้นท่านให้ดูกายตัวเองเสียก่อนว่า มันมันรักมาหลงอะไรกันนักกันหนา ในกายของเรานี่มีอะไรบ้าง ซักไซ้ไล่เลียงเข้าไปสิเกสา มันเป็นยังไงโลมาเป็นยังไง หน้าขาเป็นยังไง ผมขนเล็บฟันหนังเป็นยังไง ลอกออกมองเข้าไปดูลึกๆมองเข้าไปทะให้เข้าไปในในให้มันเห็นเลือดเห็นเนื้อเห็นของสกปรก เบื้องต้นก็ให้เห็นด้วยสัญญาไปซะก่อน เรียกว่าเอาสัญญานำร่องไปซะก่อน สัญญาตัวนี้เป็นตัวนำร่อง ถ้าเราไม่มีสัญญาไม่มีตัว เครื่องหมายไม่มี เครื่องหมายปลายทางซะแล้ว ยังไงเรา เราก็ไปไม่ได้การภาวนาเพราะฉะนั้นต้องให้มีเครื่องหมายปลายทาง หมายถึงว่า กำหนดพิจารณากายตัวเองนี่แหละให้ไม่เห็นเป็นของไม่เที่ยง ถึงมันจะว่าเที่ยงเราก็ต้องให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยง มันก็ไม่เที่ยงตัวบางวันก็เจ็บไข้ได้ป่วย บางวันก็ปวดหัวตัวร้อนบางวันก็อยู่สุขสบาย เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็กระวนกระวายเนี่ย เดี๋ยวก็ วิ่งไปโรงพยาบาลเดี๋ยวก็ออกโรงพยาบาลเป็นอยู่อย่างนั้นไม่ว่าเขาไม่ว่าเรา นี่แหละการพิจารณากายคตาสติไล่ไปอย่างนี้แหละ หลังจากนั้น พอดูตัวเองให้มันทะลุปุโป่งหายสงสัยแล้วทีนี้ก็ ไปดูคนอื่นทีนี้ดูคนอื่นก็น้อมเข้ามาหาตัวเองเหมือนเดิมนั่นแหละ คนอื่นกับเราก็เป็นอันเดียวกันเรากับเขาเป็นอันเดียวกัน คนอื่นตายก็เท่ากับเหมือนกันกับเราตาย ตัวเราตายก็เหมือนกันกับคนอื่นตายเพราะมันเป็นธาตุขันธ์ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเหมือนกัน เพียงแต่คนหนึ่งตายช้าคนหนึ่งตายเร็วคนหนึ่งแก่ช้าคนหนึ่งแก่เร็วคนหนึ่งเกิดช้าคนหนึ่งเกิดเร็ว เป็นอย่างนั้นแหละสังขารร่างกายมันเป็นของไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงท่านว่า เมื่อมันไม่เที่ยงมันเป็นอะไรเลยเมื่อมันไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ใครเลยเป็นทุกข์ก็จิตใจตัวเองเนี่ยเป็นทุกข์ สังขารร่างกายเขาไม่ได้เป็นทุกข์นี่เขาไม่รู้อะไร แขนขานี่ถามมันดูสินั่งนานๆมันปวดไหม มันไม่รู้จักว่าเจ็บว่าปวดหรอกแต่เวทนามันเกิดขึ้นมาจากนั้นแต่จิตเป็นตัวไปรับทราบ ตัวที่รู้จัก เจ็บจากปวดรู้จัก <coughs> หิวกระหายก็คือจิต จิตที่อาศัยอยู่ในสังขารร่างกายของตัวเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณากายด้วยพิจารณาจิตด้วย สลับสับเปลี่ยนกันไป น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ให้เป็นของไม่เที่ยง ไม่ใช่ว่าพิจารณาแล้วก็ไปยึดว่าอันนี้เราก็เห็นอันนี้ก็ของกูอันนี้ก็ อันนี้เราก็รู้อันนี้เราก็เห็นอันนี้เราก็ทะลุปูโป่งแล้วยึดไว้แบกไว้มีความรู้เท่าไหร่ก็เรียนมาเท่าไหร่ก็แบกไว้อย่างนั้นล่ะ มีแต่แบกมีแต่หามผลสุดท้ายก็หนักนี่แบบนั้น พระพุทธเจ้าท่านให้รู้ สังขารร่างกายนี่รู้แล้วก็ให้ปล่อยวางนี่ไม่ใช่ว่ารู้แล้วก็ไปยึดไปถือไปแบกไปหาม ไปสำคัญมั่นหมายว่ากายก็เป็นของเรารูปก็เป็นของเราสัญญาก็เป็นของเราสังขารก็เป็นของเราวิญญาณก็เป็นของเราไปสำคัญมั่นหมายแบบนั้นไม่ได้แบบนั้นมันผิดแนวทาง ท่านให้พิจารณาเห็นแล้วก็รู้แล้วก็ให้ปล่อยวาง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างต้องปล่อยให้ไปตามสภาพเดิมหมดอย่าไปฝืน ถ้าไปฝืนมันจะเป็นทุกข์ ตัวเองนี่แหละเป็นทุกข์คนอื่นไม่ได้เป็นทุกข์หรอก คนอื่นเขาไม่ ถึงเขาทุกข์ก็เป็น เป็นเรื่องของเขาถึงเขามีความสุขก็เป็นเรื่องของเขา ตัวเรามีความทุกข์ก็เป็นเรื่องของเรา เมื่อเรามีความทุกข์เราก็ต้องแก้ที่เรา เมื่อเราจะไปแก้ที่คนอื่นไม่ได้เมื่อเรามีความโกรธอย่างนี้นะเราก็ต้องแก้ที่ตัวเรา เช่นเรามีกามราคะเนี่ย เราก็ต้องแก้ที่ตัวเรา แก้ที่ตัวเราเสร็จแล้วก็ ให้มันหายสงสัย เพราะตัวเราแก้ที่ตัวเราคล้ายๆกับเราก่อกองไฟนี่แหละ พอก่อกองไฟมันลุกโชนแล้ว เห็นว่ามันจะ ไหม้ไป ลามไปทุกทิศทุกทางเราก็ต้องดับมันเสีย ดับที่ไหนเราก็จะไปตามดับ แสงของไฟไม่ได้เราก็ต้องดับที่ที่เราก่อมันขึ้นมา อย่างนั้นแหละ ต้องไปดับที่ ที่ต้นเหตุมันต้นเหตุมันอยู่ที่ไหน ต้นเหตุมันอยู่ที่กาย สมมติว่ากายไปเห็นรูปสวยๆงามๆไปรักอย่างนี้ไปรักผู้หญิงบ้างไปรัก สมบัติพัสถานบ้างไปรัก รูป ต่างๆนะไม่ว่ารถยนต์รถไฟอะไรต่างๆเครื่องบงเครื่องบินเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆที่มันไปรักนะ นั่นแหละมันก็หมายถึงว่าเป็นรูปเหมือนกันอันนั้นนะ ท่านก็ให้แก้ที่ตัวเองนี่แหละ แก้เสร็จแล้วเราก็สบายเลยทีนี้ สิ่งอื่นก็ไม่มีความหมายเลยถ้าเราแก้เราได้แล้ว ก็เหมือนกับกับเราดับ กองเพลิงที่ตัวเราได้แล้ว ไปที่ไหนมันก็เย็นไปหมดทีนี้แต่ถ้าเราไม่ดับตัวเองไปที่ไหนก็ร้อนนี่วันนี้ ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ มันร้อนรุ่มอยู่ในนี่แหละ อาบน้ำก็ไม่หายอยู่ในห้องแอร์ก็ไม่หาย ทานของเย็นๆก็ไม่หายเพราะอะไร เพราะ โมโหโทโสมันครอบงำตัวเองถ้ามันเกิดโมโหโทโสขึ้นมาท่านให้แผ่เมตตาซะ ให้เห็น คนอื่นสัตว์อื่นให้เป็น เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันอย่าไป มองว่าเป็น ในคู่อาฆาตมาดร้ายอะไร ถ้าไปมองว่าเป็นคู่อาฆาตมาดร้าย ผลสุดท้ายกัน ปงไม่ได้แหละ เป็นไฟลามทุ่งฆ่ากัน อ่า มีแค่นั้นนะ